s h นีแวกเปิดตัวแพนเค้กเขมนิดและใต้ฝุ่นตากเพชรเป็นแบรนด์แอมบาสเตอร์พร้อมเปิดตัว3ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เน้นความสะอาดปลอดภยัยและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ได้แก่ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นพร้อมเคลือบแว็กสูตรน้ำสำหรับรถยนต์และแชมพูล้างรถพร้อมเคลือบวางจำหน่ายแล้วตามห้างรพสินค้าชั้นนาและช่องทางออนไลน์ ก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มางานก็มากันอุณาฝาค้างนะครับเต็มลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับสองท่านแรกของแบรนด์ชานี่แวร์แซมพี่แพนเค้กและพี่ไต้ฝุตครับพี่แพนเค้กก่อนก็แล้วกันนะครับพี่แพนเค้กเนี่ยคือด้วยคาแรคเตอร์พี่แพนเค้กพี่แพนเค้กเป็นคนที่รักความสะอาดนะครับแล้วพี่แพนเค้กเลือกแต่สิ่งดีๆนะครับสังเกตได้เลยทุกสินค้าทีีีีี่่่่พพพพพแแนนนนนเเเคคคคค้้้กกถือะรับป็สิาาทมุณภ ซีเล็กมาแล้วว่าดีนะครับเรียกว่าเป็นพี่แพนเค้กซิเล็กได้ไหมครับแล้วก็ณครับแเล้วก็เนเค้กเนี่ยก็เหมือนกับรักเขาเรียกรักคนในครอบครัวครับ <laughs> เลือกแต่สิ่งดีๆให้นะครับก็เลยเลือกพี่แพนเค้กพี่ได้ฝุ่นจริงๆเป็นพี่ชายที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กนะครับเรามีความบ้ารถเหมือนกันน <laughs> ี่ดีกว่าแล้วพี่ได้ฝุ่นเนี่ยก็จริงๆพี่ได้ฝุ่นทำรายการรถแล้วเราก็ชอบคุยเรื่องรถก็เลยรู้ว่าพี่ได้ฝุ่นเนี่ยเป็นคนที่คลั่งไคล้เลยแหละแล้วก็ดูแลรถตัวเองดีมากนะครับ ผมก็เลยเลือกพี่ได้ฝุ่นเป็นเป็นพีเซเนเ,ซเ,ซเตอร์ในกลุ่มรถครับค่ะค่ะก็เ,เป็นเกียรติมากค่ะได้มีโอกาสมาร่วมง,งานกับทางไชนีแวล์นะคะซึ่งก็จริงๆของดีๆเมื่ออยู่ถูกที่ถูกเวลาเนาะเมื่อถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีโอกาสได้ได้ออกมาเรียกว่าได้เห็นได้ใช้ของดีที่มีคุณภาพการซึ่งอย่างที่บอกว่าเราได้ตามหมาของที่มันมีคุณภาพที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านมีทั้งเด็กๆแล้วก็มีทั้งน้องหมาด้วย,ยะะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเรียกว่าให้ความ สำคัญในการที so ่จะเลกอกสิ ite, ่งที่เรามาใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆก็ดีใจที่ได้มาเจอกับชานี่แว็กซ์นะคะแล้วก็ทาให้ทาให้การดูแลไม่ใช่เรื่องยากต่อไปค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากจริงๆที่มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของความสําเร็จในครั้งนี้วันนี้เห็นความสำเร็จครั้งนี้ก็แสดงความยินดีด้วยกับคุณปนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องโปรดักต์เนี่ยแน่นอนว่าคุณเป็นคนที่รักรถมากและโปรดักต์ที่เลือกมาใช้เนี่ยต้องดีที่สุดสำหรับรถของคุณซึ่งชานี่แว็กซ์เนี่ยถ้าทุกคนไปลอง ของเขาว่าดีขนาดไหนโดยที่ราคาเนี่ยคนไทยสามารถเอื้อมถึงได้ของดีขนาดนี้ปกติือต้องซื้อของนําเข้าจากยุโรปอเมริกาในราคาที่สูงกว่าเยอะมากถ้าได้ลองใช้ตัวนี้คนระับมั่นใจว่าใช้ล้วจะติดใจครับวันนี้นะครับเรียนตามตรงชายนีวแว็กซ์ไม่เคยลดขนาดนี้มาก่อนนะครับวันนี้ส่วนลดสูงสุด ถึง50%นะครับคือจากปกติราคาก็คือเข้าถึงง่ายอยู่แล้วเข้าถึงง่ายกว่าเดิมอีกครับในวันนี้นะครับ<ช>แล้วก็มีเกมสน,กสนุกสนุกมีของแถมมากมายนะครับแล้วก็มีพร้อมให้ถ่ายรูปเราอยากให้บรรกาศวันนี้รู้สึกเหมือนว่าทุกคนเนี่ยที่เดินเข้ามาในงานนะครับเหมือนอยู่บ้านนะครับรู้สึกเดินเข้ามาโอ้แบบอบอุ่นครับใช่อบอุ่นแบบโคสซี่คอมฟี่อะไรประมาณนี้ครับที่สนใจสามารถซื้อได้ที่ไหนคะสนใจสามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับ ทั่วไป okay, ได้ใช่ไหมได้ทั่ว <Okay. S 2> ไปครับแล้วก็แพลตฟอร์มอ <laughs> ีคอมเมิร์ซออนไลน์นะครับมีทุกแพลตฟอร์มนะครับสามารถใช้ชาร์จแซตได้ครับ ค่ะก็สำหรับตัวของแพทนะคะก็คือ shining wax ที่เป็นฟอโงโคตติ้งคือเขาเป็นแบบหนึ่นวันเนาะคือนอกจากว่าให้ความเงางามแล้วค่ะก็ยังเป็นการบำรุงพื้นผิวในบ้านของเราด้วยนะคะซึ่งก็ตอบโจทย์หลายๆพื้นผิวแหละก็แต่ละบ้านก็อาจจะแตกต่างกันออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเขาก็ทำให้การทำความสะอาดและการดูแลบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นแห้งไวด้วยไม่มีกลิ่นแ,และมีสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะซึ่งก็ปลอดภัยต่อเด็กๆแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่าอุดใจถ้าเราใช้ aps, ค่ะ สำหรับคุ่ณในขาแบรนด์แอมฝั่งอโตโมทีฟนะครับก็ถ้าคุณคือคนที่รักรถนะครับรวมถึงรักตัวเองด้วยเพราะว่าเขาปลอดภัยต่อคนขับนะครับแนะนำเลยครับให้ลองใช้ชยนี่แว็กซ์นะครับก็จะติดใจแน่นอนครับ